โอเคครับ ก็กับสวัสดีทุกคนแล้วก็ทุกท่านด้วยนะครับ ตอนนี้มาอยู่กับผมที่หน้าเกม Cleocatra นะครับ ตอนนี้ผมก็มาอยู่กันที่ค่าย Pragmatic Play นะครับ พูดถึงเกมนี้ส่วนตัวผมอาจจะไม่ค่อยเข้ามาเล่นบ่อยเท่าไหร่นะ วันนี้ก็ขอแวะเข้ามาจัดหน่อยละกันนะครับทุกผู้ชมมา รอบนี้พกทุนมาที่ สองหมื่นหกพัน กว่าบาทนะครับ bet แรกนี้ผมจะประเดิมไปที่ bet หนึ่งร้อยแปดสิบก่อนเลยกันนะครับไปจัดไปครับทุกผู้ชม auto ห้าสิบรอบนะครับ ตอนนี้ผมก็ยังอยู่กันที่ siam หกหก เหมือนเดิมนะครับ ทุนรอบนี้ที่ผมเข้ามาเล่นก็เป็นกำไรที่ได้ต่อจากเกมพระถังคำหยังนะฮะ โอ้โหเรียบร้อยท่านผู้ชม เจอตีนหมูตีนตีนแมวนะ <laughs> ตีนแมวนะฮะท่านผู้ชม มาจัดไปครับผม หมุนฟรีแปดรอบ เฮ้ยทำไมหมุนน้อยจังวะ <laughs> ไม่เป็นไรครับท่านผู้ชม มาเดี๋ยวเรามาลุ้นกับฟรีเกมกันต่อเลยนะครับ ดูซิว่า bet ร้อยแปดสิบจะเอากำไรออกไปได้หรือเปล่านะครับ รอบนี้ถ้ากำไรบวกเพิ่มสัก หมื่นหนึ่งนี่ผมเลิกแน่นอนนะ แต่ก็ไม่รู้ว่าจะได้หรือเปล่านะครับ เพราะว่าเกมนี้คือ เป็นเกมที่เล่นยากพอสมควรนะท่านผู้ชมอาจจะไม่ค่อยเห็นผมเข้ามาเล่นบ่อยเท่าไหร่นะครับ มารอบนี้สวยอยู่เด้อท่านผู้ชมจัดไปครับผม โอ้โห ตอนนี้ได้วินมาประมาณ สี่พัน แล้วนะครับ เหลือที่สองรอบสุดท้ายนะครับ โอ้โห เชี่ยดอกนี้ เท่าไหร่ครับท่านผู้ชม มาบวกเพิ่มอีก สองพันเจ็ดร้อยห้าสิบสี่ บาทนะครับ เดี๋ยวเรามาลุ้นหนึ่งรอบสุดท้ายกันเลยดีกว่านะครับ ดูซิว่าจะเด้งมาหมื่นหนึ่งหรือเปล่าท่านผู้ชม มาขอเถอะเพื่อน โอ้โห เรียบร้อย ดอกสุดท้ายปิดจ็อบได้สวยมากนะครับ มา โอ้โห เชี่ยวรอบนี้ได้มาที่ สี่พันแปดสิบหก บาทนะครับท่านผู้ชม รวมยอดนะครับ ฟรีเกมรอบนี้ก็แตกหมื่นเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะฮะ มา เดี๋ยวผมขอไปต่ออีกสักหน่อยแล้วกัน <laughs> ตอนแรกกะว่าจะเอากำไรสักหมื่นหนึ่งนะครับท่านผู้ชม ตอนนี้ได้ก็ยังไม่พอใจนะฮะ อ่ะ ไปต่อไม่รู้ว่าจะบวกเพิ่มหรือเปล่านะ รู้สึกว่าเกมมันกำลังมาดีอยู่นะฮะท่านผู้ชม แต่ว่าถ้ามันไปต่อไม่ได้จริงๆเดี๋ยวผมจะซอฟทุนไว้หน่อยละกันนะครับ อ่ะ ตอนนี้ auto เดี๋ยวที่แปดรอบสุดท้ายนะครับท่านผู้ชม เฮ้ย ทำไมมันเริ่มเงียบแล้ววะ เริ่มเงียบแล้วว่ะท่านผู้ชม <laughs> โอ้โห ไม่แปลกใจเลยนะครับ เป็นเรื่องปกตินะครับ เกมไหนที่แรกๆมันมาดีนะ ทางหลังมันจะเป็นแบบนี้ตลอดนะฮะท่านผู้ชม อ่ะ จับ bet สี่ร้อยยี่สิบแม่งเลยนะครับ ดูซิว่าจะมีอะไรพิเศษมาให้ลุ้นหรือเปล่านะครับ สำหรับใครสนใจอยากจะเล่นตามก็สามารถจิ้มลิงก์ใต้คลิปนี้เข้าไปตามกันได้นะครับ แล้วก็ตอนนี้ช่องผมก็มีกิจกรรมมาให้เข้าร่วมกันนะครับ สำหรับใครที่ยังไม่ได้เข้าร่วมนะ รีบเลยนะ เพราะว่าประกาศผลวันนี้แล้วนะฮะท่านผู้ชมเดี๋ยวจะเข้าไปสุ่มแจกประกาศผลที่เพจเลยนะครับ โอ้โหท่านผู้ชม รอบนี้ดูทรงเหมือนจะได้ไม่ค่อยเยอะเท่าไหร่นะ มาดูซิว่า bet สี่ร้อยยี่สิบ จะมีโอกาสได้ลุ้นเข้าฟรีหรือเปล่านะครับ มาเดี๋ยวผมขอไปต่ออีกสักหน่อยแล้วกันท่านผู้ชม รู้สึกว่ายิ่งไปต่อก็เหมือนจะลดลงนะ <laughs> มาขอหนักๆหน่อยเพื่อน อื้อหือ เรียบร้อยครับท่านผู้ชม จัดไปครับมา รอบนี้ขอแก้มือหน่อยละกันนะครับ ดูซิว่าเบ็ด สี่ร้อยยี่สิบ กำไรจะบวกเพิ่มเท่าไหร่นะครับ มาแตกหน่อยเพื่อน แตกหน่อยเพื่อน โอเคครับท่านผู้ชม ตอนนี้ได้วินมาประมาณ สามพัน กว่าบาทนะครับ รอบหมุนฟรีเหลือที่ สาม รอบสุดท้ายนะครับ ดูทรงเหมือนจะไม่ค่อยแตกเท่าไหร่นะท่านผู้ชม เบ็ดตั้ง สี่ร้อยยี่สิบ นะครับ ถ้ามันแตกก็น่าจะได้เยอะกว่านี้นะฮะ มา เดี๋ยวเรามาลุ้นรอบสุดท้ายกันเลยดีกว่านะครับ ขึ้นมาสัก ห้าพัน ก็พอครับท่านผู้ชม โอเค จัดไปครับผม โอ้โห มารอบนี้ก็ได้มา เก้าพัน กว่าบาทนะครับท่านผู้ชม ก็ถือว่าโอเคอยู่ครับ อาจจะแตกไม่ค่อยเยอะเท่าไหร่นะ เบ็ด สี่ร้อยยี่สิบ นะครับ มาท่านผู้ชมตอนนี้รวมทั้งทุนกับกำไรก็ขึ้นมาประมาณ สี่หมื่น กว่าบาทนะครับ เล่นแป๊บเดียวนะ Cleocatra แมววันนี้นะ <laughs> โอเคครับ ใครที่สนใจอยากจะเล่นตามก็เข้าไปตามกันได้นะครับ สำหรับคลิปนี้ขอตัวลาไปก่อนนะครับ ไปเจอกันใหม่ในเกมหน้านะครับ